สวัสดีครับ มาพ้อกัน กับ ผมอีกแล้วครับ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมอยู่วัดโนนสว่างอยู่ วัดหลวงปู่ศรีจันทร์ ผมจะพาเขาไปเบิ่ง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องครับ นี่ครับเจดีย์หลวงปู่ครับ ผมก็แล่เล่นอยู่นี่มาแต่น้อยนะครับ ตั้งแต่เรียนอยู่ประถม เห็นมาแต่น้อยครับหลวงปู่ศรีจันทร์หลวงปู่ชอบ บ่แม่นเห็นเพิ่นมาแต่น้อยเลยครับแต่ อยู่ในเขตนี้ครับมีหลวงปู่ศรีจันทร์หลวงปู่ชอบหลวงปู่หลุยครับ ผมจะพาเขาไปเบิ่ง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ครับ กระดูกเป็นพระธาตุนะครับหลวงปู่ครับ อันนี้ก็เป็นนักเรียนมาเวียนเทียน มื้อเช้านี้ครับ นี่ครับ รูปเหมือนหลวงปู่หุ่นขี้ผึ้งครับ นี่ครับ เคยเห็นบ่ครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายเด้อครับ เบิ่งบริขารหลวงปู่ครับ ตั้งแต่สมัย ตะกี้ครับ หลวงปู่เพิ่นก็เป็น พระสายหลวงปู่มั่นนะครับ เพิ่นเคยไปเรียนศึกษากรรมฐานกับหลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวนตั้งแต่สมัยรุ่น พุ่นครับ หลวงปู่ทอนก็มาเยี่ยมครับ ปู่ทอน อันนี้เป็นบริขารที่หลวงปู่ใช้ครับ บริขาร ส่วนตัวครับ พาอ้อมไปเบิ่ง ข้างๆ นี่ก็โล่ง เย็นครับโล่งที่หลวงปู่ใช้ครับ เป็นเกี่ยวกับบริขารหลวงปู่รูปเจดีย์ตั้งแต่เริ่มสร้าง ให้หลวงปู่ ในหลวง เคยรับพัดกับในหลวงครับ ใบมีดโกนสมัยแต่เก่า ผมบวชสมัยใหม่ก็ได้ใช้สมัยใหม่ครับ ของหลวงปู่ก็ใช้สมัยตั้งแต่พู้นครับบ่ทันได้เกิด ตั้งแต่ผมบ่ทันเกิดตั้งแต่สมัย ขี่เกวียนแม่นบ่ครับหลวงปู่เพิ่นไปเรียน ขี่เกวียนไปเรียนครับ พาไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ชั้น2ครับ มีพระเก่ามี ที่เพิ่นเอามาขึ้นไว้ของเก่า ของเก่าหลายครับอยู่เทิงนี่ครับ เตารีดเก่า พวกหม้อไห ของคนโบราณครับ ที่เพิ่นเอามาไว้กันครับที่เซาแล้วครับพวกปืนผาหน้าไม้ เซากันนะ เป็นของสมัยแต่เก่า อีโบะก็มีครับ จะเป็นปืนแก๊ปครับ ปืนแก๊ปปืนไฟ อันนี้เป็นของผู้เฒ่าเหรอครับ ของผู้เฒ่าเขี้ยวหมาก กำไล ของเก่าครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไปหินครับ ไปหิน ที่เอาไว้สูบยามั้งครับ อันนี้ของใหม่ครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นไปธุดงค์มา เพิ่นเห็น เขากวางครับเขากวางแท้นะครับ ของใหม่ครับ ก็จะมีพวก เครื่องปั้น อันนี้ก็น่าจะใหม่ครับ หลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวด ไปเบิ่งฟังที่ดีกว่าครับพระหลายดีครับ นี่ครับมีแต่ของเก่าของอัน ญาติโยมเอามาขึ้นเจดีย์ไว้ผมก็เอามาขึ้นนะครับ พระรอดพระร่วงล่างปืนจังซี่ครับ เหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ มี เหรียญหลายยุคครับอยู่เนี่ย มีพระใหม่ก็มีครับ นี่ครับพระร่วง หลวงตาก็มีตัวนี้ครับหลวงตามหาบัว อันนี้เป็นพระใหม่ครับ สมเด็จก็หลายครับมีทั้ง เก่าทั้งใหม่ครับ หลายพระนางพญา เบิ่งนางพญาครับ มีดหมอก็มีครับ มีดหมออันด้ามไม้แก่นขามมั้งนี่ครับ เหรียญเก่าแต่กี้เคยเห็นบ่ครับ บ่แม่นเหรียญกล้าหาญนะครับ เจาะรูทางกลางครับ ได้ยินผู้เฒ่าว่าเหรียญสลึงแดงครับ เหรียญเงินคนไทยแต่กี้ครับ พระหิน พระกุใดบ่รู้นะครับ แต่เป็นหินทั้งหมดเลยครับ เป็นพระนาคปกครับ นี่พระเก่า พระเก่าครับ แต่ก่อนนี่เห็นหลายกว่านี้ครับ เดี๋ยวนี้ อันนี้เขาเอิ้นพระแถบบ่ครับ พระแถบ แต่กี้ผมก็เคยมีอยู่ครับ แต่ว่าบ่องค์ใหญ่ปานนี้ครับ เป็นพระแถบของกุพระธาตุนาดูน เหรียญปู่ชอบครับ หลายครับ ถึงรุ่นแรกรุ่น มีเกือบทุกรุ่นครับอยู่นี่ครับ สมเด็จครับ สมเด็จ โอ้ องค์ใหญ่เนาะครับ เป็นพิมพ์พร้อมครับ พระอุปคุตก็เฮ็ดแปลกพิสดารดีครับ แต่ว่าเหล็กไหลบ่เห็นแล้วครับ เพิ่นเขียนไว้แต่กี้เหล็กไหลว่าซั่นครับ บ่เห็นแล้วครับทุกมื้อนี้ครับ เหรียญหยังนี่ครับ นี่ครับ เก่าแท้ครับ พระร่วง พระนางพญา พระปางลีลาครับ หลายขนาดครับ พิพิธภัณฑ์พระเหรียญรุ่นเก่า เหรียญบาทใหญ่ก็มีครับ บาทใหญ่ บาทเก่า บาทใหม่ครับ เหรียญ 5 เหรียญ 10 มีหลายครับ พิพิธภัณฑ์ นี่ครับ เขาว่าในลูกแก้ว ในก้อนหินนี่จะมีลูกแก้วว่าซั่นครับ เป็นความเชื่อครับ ผมก็บ่เคยเคาะออกมาเบิ่งจักเทื่อหรอกครับ แต่บวชก็บ่เคยเห็นพ้อแนวปาฏิหาริย์หรือความอัศจรรย์จักเทื่อหรอกครับ เกี่ยวกับก้อนหิน เกี่ยวกับอันนี้ครับ แต่มันเป็นความเชื่อของคนที่ประสบพบเห็นมาครับ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือบ่จริงผมก็บ่รู้นำล่ะครับ แต่ก็เป็นลูกแก้วอยู่ครับ นี่ครับ เหรียญอันนี้น่าจะเป็นเหรียญขวัญฟ้าครับ หลวงปู่ศรีจันทร์ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ นาคก็มีครับ นาคน้อย สมเด็จเก่าแท้บ่ครับ ดาบเก่าก็มีครับ เขาเอิ้นง้าวครับ คนโบราณเอิ้นง้าว ดาบ ง่าคู่ก็มีครับ มักกะโรนีผล ของเก่าตั้งแต่สมัย ร.5 ก็มีเด้อเนี่ยครับ เป็นพวกไป พวกเกี่ยวกับของใช้นะครับ เบิดครับ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบดีครับ เบิ่งอันคนแต่เก่าเอากะลาบักพร้าว เอาทางในออก เอาเฮ็ดเป็นแนวใส่กาชงชาครับ อันคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พามาเบิ่งพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้นำนะครับ แต่ก่อนนี่จะเต็มทั้งสองข้างเลยครับ มื้อนี้เพิ่นจัดใหม่ จัดใหม่แล้ว คลิปนี้ปิดไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ